ใครจะไปเชื่อครับ ฝรั่งต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยนะฮะ70 กว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่าสายฉีดน้ำชำระก้นในห้องน้ำประเทศไทยนี่นะครับคือซอฟต์พาวเวอร์มากกว่ากระดาษชำระในห้องน้ำ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องราวที่มันเกิดผลสำรวจจากทางด้านของผู้ที่อยู่ในไทยเขาทำผลสำรวจกับนักท่องเที่ยวต่างประเทศกันนะครับเพราะฉะนั้นผมถามท่านผู้ชมนะครับอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะฮะถามท่านผู้ชมนะครับ เวลาท่านผู้ชมเข้าห้องน้ำไม่ว่าจะส่วนตัวหรือที่สาธารณะท่านผู้ชมใช้อะไรมากกว่ากันระหว่างสายฉีดน้ำกับกระดาษชำระส่งครับ ใครใช้สายฉีดน้ำพิมพ์สายฉีดน้ำครับใครใช้กระดาษชำระพิมพ์กระดาษชำระ คำถามของผมก็คือว่าเวลาท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะหนักจะเบาหรือว่าท่านผู้ชมไปเข้าห้องน้ำสาธารณะท่านผู้ชมใช้อะไรมากกว่ากัน ระหว่างสายฉีดน้ำกับกระดาษชำระส่งเลยนะฮะถ้าใครใช้กระดาษชำระก็พิมพ์กระดาษถ้าใครใช้สายฉีดน้ำมากกว่าก็ใช้สายฉีดน้ำแล้วส่งมานะฮะที่พูดถึงอย่างนี้ก็เพราะว่าเว็บไซต์ The Tiger จริงๆเป็นเว็บไซต์ของคนที่ทำสื่อในเมืองไทยเนี่ยนะครับแต่ว่าเขาทำออกมาเป็นภาคภาษาอังกฤษนะฮะคนติดตามเยอะนะฮะเสร็จแล้วเขาก็ทำผลสำรวจหนึ่งนะที่มีชื่อเกี่ยวกับเรื่องว่าสอบถามความคิดเห็นของคนต่างประเทศโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทย มีอยู่2อย่างว่าเวลาคุณเข้ามาประเทศไทยแล้วเนี่ยเวลาคุณไปจัดการกิจธุระส่วนตัวเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเรื่องหนักเนี่ยนะฮะในห้องน้ำโรงแรมที่พักรีสอร์ทหรือแม้แต่ที่สาธารณะทั่วไปเนี่ยนะครับ คุณชื่นชอบหรือคุณเลือกใช้อะไรมากกว่ากันระหว่างสายฉีดน้ำชำระ ก้น กับกระดาษชำระ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าผลการตอบแบบสอบถามของชาวต่างชาติเขาใช้สายฉีดน้ำถึง 72% ใช้กระดาษชำระแค่ 28% นี่คือต่างชาติมาเที่ยวไทยนะฮะแล้วเขาบอกว่า สายฉีดน้ำล้างก้นนี่แหละครับเขาชอบใช้มากที่สุดถึง 72% ใช้กระดาษชำระแค่ 28% เหลือเชื่อฮะปรากฏว่าเรื่องนี้ก็กลายเป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมาละสิครับนะฮะจนกระทั่งไปถามผู้เชี่ยวชาญครับว่าเอ๊ะทำไมคนต่างชาติเวลามาเมืองไทยถึงชอบสายฉีดน้ำชำระก้น จนกระทั่งมีความคิดเห็นหนึ่งนะครับบอกว่าสายฉีดน้ำชำระก้นในประเทศไทยเนี่ยมันคือสิ่งประดิษฐ์ที่วิเศษที่สุดเท่าที่เคยมีมาทั้งที่จุดเริ่มต้นของสายฉีดน้ำชำระก้นเนี่ยไม่ได้มาจากประเทศไทยนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามาจากประเทศไหนแต่ทำไมอยู่ดีๆกลายเป็นประเทศไทยดังเอาซะเรื่องนี้นะครับนายแพทย์อีแวนโกลสไตน์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ศัลยแพทย์ด้านทวารหนัก แห่งนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่าการใช้สายฉีดน้ำเนี่ยนะครับทำความสะอาดทวารหนักหรือว่าก้นหลังจากเสร็จภารกิจแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับการดึงกระดาษชำระมาเช็ดทำความสะอาดนะครับถึงถามท่านผู้ชมไง ผลสำรวจที่ต่างชาติเขาบอกอย่างนี้งั้นถามท่านผู้ชมว่า ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปทำธุรกิจหนักในห้องน้ำไม่ว่าจะในบ้านที่ส่วนตัวออฟฟิศที่สาธารณะตามปั๊ม ท่านผู้ชมเลือกใช้อะไรมากกว่ากันระหว่างสายฉีดน้ำชำระกับกระดาษชำระ ใครใช้กระดาษพิมพ์กระดาษมากกว่าก็พิมพ์กระดาษถ้าใครใช้สายฉีดน้ำชำระมากกว่าก็พิมพ์สายฉีดน้ำชำระแล้วส่งมานะครับ นายแพทย์คนนี้บอกอย่างนี้ครับว่า ทำไมสายฉีดน้ำชำระจึงสะดวกปลอดภัยและ คนต่างชาตินิยมมากกว่านะครับเขาบอกงี้คือผิวหนังโดยรอบบริเวณช่องทวารหนักเนี่ยมันบอบบางแล้วก็ละเอียดอ่อนมากนะฮะเพราะฉะนั้นการใช้กระดาษชำระซึ่งท่านผู้ชมก็คงทราบดีนะครับถ้าเป็นที่สาธารณะเนี่ยกระดาษชำระห้องน้ำในประเทศไทยเนี่ยนะครับไม่หนาสากก็บางชนิดที่ดึงแล้วขาดต้องดึงบ่อยๆนะครับเมื่อไม่ว่าจะหนาจะบางแค่ไหนก็แล้วแต่มาเช็ดรอบๆตรงบริเวณของช่องทวารหนักเนี่ยก็ทำให้เกิดการขูดกับผิวหนัง แสบหรือถึงขั้นเลือดซิบและในที่สุดมันก็เปิดช่องให้เชื้อโรคติดเชื้อกันได้นะครับในขณะเดียวกันการใช้แรงดันน้ำจากสายฉีดชำระน้ำก้นเพียงแค่ 2-3 วินาทีเนี่ยนะครับ ตัวเราฉีดอย่างเก่งเราก็คงไม่เกิน5วิเนี่ยนะฮะปรากฏว่าแล้วใช้กระดาษตามอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตรงนี้ปลอดภัยอย่างมากๆนี่ขนาดศาสตราจารย์นายแพทย์อีแวนโกสไตน์ของนิวยอร์กเขาบอกมานะครับและนอกจากนี้เขาบอกว่าการที่เราใช้กระดาษชำระจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าไม่ได้รักโลกเลยฮะคุณทำให้ต้นไม้ล้มตายไม่รู้กี่ต้นคุณทำให้ใช้น้ำเกินกว่าความจำเป็นนะครับนายแพทย์อีแวนโกสไตน์บอกอย่างนี้นะฮะว่าการใช้กระดาษชำระของคนอเมริกันเนี่ยนะครับมีการใช้3ม้วนต่อคนต่อ1สัปดาห์ไม่รู้ท่านผู้ชมใช้มากขนาดนี้หรือเปล่าแต่นี่คือสถิติของคนอเมริกันนะฮะ ใช้กระดาษชำระ3ม้วนต่อคนต่อสัปดาห์ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเมื่อรวมตัวเลขอย่างนี้ก็เท่ากับว่า มีการใช้รวมกันมากกว่า 36,500 ล้านม้วนต่อปี ในขณะที่การผลิตกระดาษชำระ1ม้วนเนี่ยใช้น้ำในการผลิตกระดาษชำระ1ม้วนเนี่ยเพียงแค่140 ลิตรแต่การใช้สายยางโทษไม่ใช่สายยาง <laughs> สายยางแรงไปถ้าใช้สายฉีดน้ำเนี่ย ฉีดออกมา5วิเนี่ยยังไม่ถึง1ลิตรเลยนะครับมันนี่คือกลายเป็นสิ่งที่ตอนนี้ผลสำรวจตรงนี้ก็เลยสร้างความฮือฮากันขึ้นมาและผมก็เพิ่งทราบนะครับว่าสายฉีดน้ำชำระก้นในห้องน้ำเนี่ยต่างประเทศเขาใช้คำว่า bum gun gun ที่แปลว่าปืนนะฮะ bum ก็แปลว่าผมไม่รู้มันแปลว่าอะไรแต่เขาเรียกว่า bum gun เนี่ยนะครับผลสำรวจของไทเกอร์เนี่ยนะครับก็เลยยืนยันได้นะครับว่าขณะนี้เนี่ย คนต่างประเทศที่เวลามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเขาชอบเรื่องนี้มาก จนกระทั่งติด1ใน10สินค้าที่คนจีนซื้อกลับไปในประเทศเขาคือสายฉีดน้ำชำระก้นจากเมืองไทยที่เรียกว่า bum gun นะครับทีนี้พอผลสำรวจนี้ออกไปก็มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาแสดงความคิดเห็นนะแตกต่างกันหมดไปเลยนะฮะอย่างเช่นคนนี้เบเวอรี่เวเบอร์เขาบอกว่าฉันรักสายฉีดน้ำชำระก้นเวลามาอยู่ประเทศไทย นะเวลากลับตอนนั้นเขาบอกว่าเขากลับไปที่อเมริกาแล้วเจอโควิด -19 ท่านผู้ชมทราบไหมตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นอะไรที่ขายดีจนกระทั่งหายจาก shelf ในซูเปอร์มาร์เก็ตกระดาษชำระบอกว่าตอนนั้นคนอเมริกันเจอปัญหาไม่มีกระดาษชำระใช้นะฮะแล้วเธอคนนี้มาเที่ยวเมืองไทยเธอเลยนึกถึงและรักเลยสำหรับสายฉีดน้ำชำระก้นนะฮะต่อมาครับอย่างบางคนเนี่ยนะฮะ คุณคนต่อไปมีคุณมาตินเขาบอกว่าแทบไม่เชื่อกับตัวเองเลยมีอายุมาตั้ง60 ปีแล้วใช้กระดาษมาตลอดไม่รู้เรื่องเลยครับว่าสายฉีดน้ำชำระก้นเนี่ยนะฮะเป็นเครื่องประดิษฐ์หรือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการรักษาสุขภาพของ ช่องทวารเขาพูดอย่างนั้นนะครับทีนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าสายฉีดน้ำชำระก้นเนี่ยไม่ได้มีที่มาที่ไปเกิดขึ้นที่ประเทศไทยเป็นแห่งแรกนะครับเขาบอกว่าจริงๆเนี่ย สายฉีดน้ำชำระก้นเนี่ยนะครับมีจุดเริ่มต้นมาจากชาวมุสลิมในแถบตะวันออกกลางแล้วก็เอเชียใต้ ซึ่งเขาเรียกตามภาษาท้องถิ่นว่าชะทัฟ S H A T T A F ชะทัฟซึ่งชะทัฟนี่นะครับมีลักษณะเป็นสายฉีดชำระคล้ายๆกับที่เห็นในปัจจุบันนี่แหละครับนะฮะแต่ว่าก็ถูกคิดค้นตามความเชื่อของทางศาสนาเขาโดยว่าต้องใช้น้ำในการล้างชำระซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าในที่สุดเนี่ยนะครับไอ้เจ้าสายชำระล้างก้นเนี่ยกลับมาโด่งดังในประเทศไทยนะครับและในที่สุดถ้าจะดูกันจริงๆถามว่าทำไมแต่ละประเทศถึงตกอกตกใจกับสายฉีดน้ำชำระของประเทศไทยเพราะอะไรทราบไหมฮะ ในยุโรปในตะวันตกเวลาหน้าหนาวนี่หนาวจัดจริงๆนะครับใช้น้ำนี่ลำบากมากๆเพราะฉะนั้นใช้กระดาษเนี่ยถือว่าปลอดภัยเพราะมันเย็นจัดยกเว้นว่าในห้องน้ำมีฮีเตอร์ก็ยังไม่พอเพราะน้ำที่ออกมาเนี่ยมันเย็นเยือกมากๆเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีสายฉีดน้ำชำระใช้2ในประเทศทางยุโรปตะวันตกหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าทางพวกทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยนะครับถ้าเป็นพวกอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดมิเนียมเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไม่ติดสายฉีดน้ำชำระก้นด้วยเหตุผลที่ว่าหวั่นหรือกลัวว่ากรณีน้ำรั่วไหลและมันจะเป็นปัญหากับผู้ที่อยู่อาศัยในคอนโดมิเนียมหรืออพาร์ตเมนต์ระดับสูงเพราะฉะนั้นถ้าใครติดตามกฎของอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายและความเสียหายที่เกิดขึ้นหรือถ้าไม่ดีเกิดการฟ้องร้องดำเนินคดีขึ้นเพราะสร้างความเสียหายให้กับห้องพักที่อยู่ชั้นล่างลงมาและท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าถ้าน้ำมันรั่วไหลลงมาเนี่ยครับ interior design อะไรต่างๆนี่พังหมดเลยเนี่ยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเอเชียเป็นประเทศร้อนชื้น นะครับเพราะฉะนั้นการใช้สายชำระในญี่ปุ่นซึ่งก็มีอยู่แล้วท่านผู้ชมเคยใช้ฝาชักโครกที่ก็มีระบบอัตโนมัติใช่ไหมฮะก็มีน้ำฉีดอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นสำหรับประเทศไทยไปนะครับเมื่อต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย เขาชอบสายชำระล้างก้นมากกว่าใช้กระดาษในประเทศไทยนะครับนั้นถามท่านผู้ชมครับว่า เวลาท่านผู้ชมเนี่ยปฏิบัติภารกิจหนัก ในห้องน้ำตัวเองห้องน้ำส่วนตัวห้องน้ำออฟฟิศห้องน้ำตามปั๊ม ระหว่างสายฉีดน้ำชำระก้นกับกระดาษชำระท่านผู้ชมใช้อะไรมากกว่ากัน ใครใช้สายฉีดน้ำชำระก้นพิมพ์สายฉีดน้ำใครใช้กระดาษชำระพิมพ์กระดาษแค่นั้นพอแล้วส่งเข้ามานะครับ